บ้านควรใหญ่แค่ไหนถึงเฮงบวกรวย สวัสดีครับพบกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์ แซ่เฮียบนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงลักษณะของบ้านบ้านจะใหญ่แค่ไหนตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยแล้วมันจะดีเท่านั้นนะครับแต่ถามว่าต้องใหญ่ขนาดไหนล่ะถึงจะเรียกว่าเฮงแล้วก็รวยถ้ามุมมองของศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วนะครับจะมองเรื่องของบ้านหลังใหญ่เนี่ยแน่นอนนะครับว่าต่อให้เป็นคฤหาสน์หรือว่าเป็นเพนท์เฮาส์ก็ดีหรือว่าเป็นยังไงก็ดีนะครับที่บอกถึงว่าบ้านหลังเนี่ยมีลักษณะของขุมทรัพย์นะครับบ้านเนี่ยหลังใหญ่มีอำนาจหน้าที่วาสนาครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเราต้องมองชั้นหนึ่งเป็นหลักถ้าชั้นหนึ่งถูกต้องแน่นอนนะครับจะบอกถึงความเฮงแล้วก็ความรวยแน่นอนอย่างที่บอกไปนะครับจะเฮงเรื่องไหนถ้ามุมมองนะครับจะบอกถึงเรื่องเฮงเรื่องทรัพย์บ้านหลังใหญ่จะดีหลักๆแล้วคือต้องมีสามสิ่งสามอย่างที่เป็นเบสิกเลยนะครับหนึ่งบ้านต้องมีความลึกต้องมีความยาวของบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงลึกขนาดไหนลึกตั้งแต่ประตูทางเข้าบ้านจนถึงประตูออกหลังบ้านเนี่ยแน่นอนนะว่าขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณสิบจนถึงสิบห้าเมตรเนี่ยจะได้ความลึกแหละอย่างที่สองนะครับธรณีถ้าธรณีตรงเนี้ยต่ำลงไปเป็น step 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 แน่นอนนะครับว่าจะเป็นผลบวกของเรื่องทรัพย์แน่นอนนะครับแต่ถ้ามีตัวยกพื้นสูงขึ้นมาแน่นอนว่าทรัพย์ที่เข้ามาจะเป็นตัวย้อนทรัพย์ทำให้ทรัพย์เนี่ยเข้าไม่ถึงตัวเก็บทรัพย์นั่นเองตรงเนี้ยจะมีผลเรื่องทรัพย์อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่สามนะครับจะพูดถึงเรื่องทิศถ้าเราได้ทิศดีแน่นอนนะครับว่ามีชัยกว่าครึ่งเรื่องหน้าที่การงานเรื่องธุรกิจจะไหลลื่นจะคล่องมากขึ้นนะครับถ้าเราได้ทิศดีแน่นอนนะครับทิศดีในที่เนี้ยทิศที่เหมาะสำหรับการทำธุรกิจหลักๆเลยคือทิศใต้กับทิศตะวันตกนั่นเองตรงนี้ถ้าถามว่ามองถึงเรื่องความหลังใหญ่ของบ้านเนี่ยจะเฮงเลยก็ดีจะเฮงเรื่องทรัพย์ดูสามอย่างเนี่ยเป็นเบสิกเป็นพื้นฐานความลึกตัวธรณีพื้นต่ำเป็น step หรือเปล่าแล้วก็ทิศที่ดีนะครับแค่นี้เองจะบอกถึงเรื่องการเฮงเรื่องทรัพย์นะครับส่วนถามว่าเรื่องความรวยรวยเรื่องความสำคัญกับคนในครอบครัวถ้าครอบครัวไหนอยู่แน่นแฟ้นมีความกตัญญูนะครับมีความรู้คุณแล้วก็มีความอ่อนน้อมอาวุโสเนี่ยแน่นอนนะครับว่าบ้านหลังนั้นก็ต้องไปอีกไกลนะครับแน่นอนนะครับยิ่งบ้านหลังใหญ่ขนาดไหนมีพื้นที่ใช้สอยของห้องเยอะความเป็นอยู่นะครับจะบอกถึงเรื่องตำแหน่งนะครับยิ่งห้องเยอะขนาดไหนคนที่อยู่หน้าสุดต้องเป็นคนที่อ่อนอาวุโสมากที่สุดนะครับถ้ายกตัวอย่างง่ายๆมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีบ้านอ่าสามชั้นชั้นหนึ่งไม่มีห้องนอนมีแค่ห้องน้ำไว้ตัวเก็บทรัพย์พื้นเนี่ยจะต่ำลงไปเป็น step step ถูกต้องถูกหลักเลยแล้วก็ทิศดีด้วยบ้านได้ความลึกด้วยแต่ชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยจะเป็นที่อยู่กันเราจะแบ่งแบบไหนนะครับว่าบ้านหลังเนี่ยควรอยู่แบบไหนยังไงแน่นอนนะครับชั้นที่สองเป็นชั้นที่ใกล้เคียงกับชั้นหนึ่งมากที่สุดเราจะให้คนที่แก่อาวุโสที่สุดนอนชั้นนี้เซะส่วนใหญ่นะครับแน่นอนนะครับว่าคนที่อยู่ชั้นเนี่ยก็คือจะเป็นหลังสุดแน่นอนจะเป็นอากงกับอาม่าส่วนถัดมาตำแหน่งถัดไปที่อยู่เหลื่อมล้ำจากอากงอาม่าก็คือตำแหน่งที่อยู่ประมาณกลางของบ้านนะครับจะเป็นพ่อกับแม่ส่วนลูกนะครับถ้ามีห้องของชั้นสามแนะนำให้นอนอยู่ส่วนหน้าสุดไม่ว่าจะเป็นชั้นสองหรือชั้นสามนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยหรือมุมมองนะครับว่ามีกี่ห้องหรือกี่ชั้นแต่ว่าถ้าพูดถึงตามหลักทั่วไปแล้วอากงกับอาม่าควรอยู่หลังสุดบ้านแล้วก็ถัดมาตำแหน่งที่อาจจะอยู่กลางบ้านเนี่ยเป็นพ่อกับแม่ส่วนตำแหน่งหน้าสุดเนี่ยอาจจะเป็นลูกนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าบ้านหลังนั้นมีลักษณะของห้องของชั้นมากน้อยแค่ไหนยิ่งใหญ่เนี่ยการแก้ง่ายแต่ที่สำคัญที่สุดอยู่ที่ชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าแก้ตามนี้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวราบรื่นอยู่ยาวแน่นอนนะครับแล้วก็มุมมองทัศนคติของคนในบ้านจะคิดบวกด้วยมีความกตัญญูด้วยแน่นอนแล้วก็ไม่ลืมสิ่งที่เรียกว่าคุณธรรมนั่นเองนะครับถ้าต้องการอยากจะทราบสาระข่าวสารดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์กันด้วยนะครับก็ถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับฮวงจุ้ยสามารถสอบถามได้เบื้องต้นสองคำถามตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างใต้นี้เลยนะครับหรือไม่ก็ถ้าต้องการอยากจะเชิญอาจารย์กันไปดูสถานที่จริงนะครับก็ติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างใต้นี้เช่นกันนะครับขอบคุณมากครับ